สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะไปบริจาคของให้กับโครงการเหลือขอนะคะ จุดเริ่มต้นของโครงการเริ่มต้นมาจากการที่เจ้าของของโครงการเล็งเห็นว่าการบริจาคในแต่ละครั้งของแต่ละคนมักจะบอกว่าขอรอให้รวยก่อนนะ แต่การที่จะบริจาคของก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็ได้ จึงรับบริจาคของที่ไม่ใช้แล้ว จึงทำให้เกิดโครงการเหลือขอมีขึ้นมาค่ะ โครงการก็จะรับทั้งเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า ของเล่น เครื่องใช้ไฟฟ้า และวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ค่ะ โดยของที่เราจะนำไปบริจาคในครั้งนี้ก็คือ เป็นอาหารแห้ง ข้าวสาร ขนม แล้วก็เป็นของบริโภคเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ และถ้าอยากจะบริจาค จะบริจาคยังไงได้บ้าง การบริจาคสามารถบริจาคได้ทั้งหมด 4 วิธีค่ะ 1. การโทรให้รถไปรับถึงที่โดยไม่ต้อง walk in เข้ามา เป็นวิธีที่สะดวกและง่ายค่ะ 2. การส่งไปรษณีย์สามารถส่งได้ตามที่อยู่นี้เลยค่ะ 3. การ walk in มาที่หน้าโครงการโดยมีทั้งหมด 3 ที่ คือที่กรุงเทพ ชลบุรี และนครปฐมค่ะ วิธีที่ 4 จะมีกล่องตามจุดที่ตั้งต่างๆ ในแต่ละพื้นที่ โดยแต่ละเดือนจะตั้งไม่เหมือนกัน สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจของโครงการเหลือขอได้เลยค่ะ ถ้าบริจาคแล้วจะไปที่ไหนบ้าง ของเหล่านั้นก็จะนำไปช่วยผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ หรือเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่ยากไร้และศูนย์สร้างแรงบันดาลใจ สามารถไปจำหน่าย Reuse และ Recycle เป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆและมูลนิธิ เป็นของใหม่และมือสองสภาพดี มอบให้กับเด็กยากไร้ทั่วประเทศ และเด็กในการอุปการะของมูลนิธิค่ะ